เป็นที่คิดถึง
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องอ้อมแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมแอมพามาชมงาน Art and Acoustic ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ วันนี้อ้อมแอมมีเพื่อนมาด้วยค่ะ ก็คือพี่ไอติมค่ะ สวัสดีค่ะ ไอติมเองค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาโปรโมทสินค้าโอท็อปของชุมชนค่ะ
ดอกไม้สวยๆมาจาก มาลัยจิรามงคลสมุทรสาครค่ะ
ตุ๊กตาผ้าสวยๆ มาจากชมรมห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
มีทั้งหมีเนยมีทั้งลาบูบูเลยนะคะ
อืม
อ่ะ
ไหน
แอม
อ่ะเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ เดี๋ยวถือให้นะ นี่นะ เดี๋ยววางป้ายไว้นี่ โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะกุญแจน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พวงกุญแจ แล้วก็มีผ้า กล่องระวัง มีทั้งหมีเนยมีทั้งลาบูบูเลยนะคะ
กระเป๋าก็มีค่ะ เข็มกลัดก็มี แล้วก็มีต่างหูด้วยนะคะ
ไหนคะค่ะ ขอดูต่างหูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าผ้าสวยๆด้วยนะคะ
มีเขียด
มีหลายใบเลยค่ะ อันนั้นตุ๊กตาน้องสุนัขค่ะ
น้องสุนัข มีน้องแบบไหนมั่งคะ
แมวเหมียว
มีน้องเมียว
แมวเหมียว
ไม่มีช้างด้วยเหรอ
เหมียว มีช้าง
ไม่มีช้างด้วย มีทั้งนี้เลยี
แล้วก็ม พวงกุญแจ ดอกไม้นะคะ
แล้วก็มีทั้งแมวเหมียว เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน โอเค ถ้าสนใจสินค้าจากชุมชนนะคะ
ให้ เดี๋ยวอ้อมแอมจะลงข้อมูลติดต่อลงไปไว้ในใต้คลิปเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไอติมกับน้องออมแอมจะพาไปดูบรรยากาศในงาน
Art and Acoustic ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ถ้าเรามางานนี้เราต้องลงทะเบียนชื่อด้วยค่ะ เดี๋ยวอ้อมแอ้มจะไปลงทะเบียนกับพี่ไอติมค่ะ
เขียนเป็นด้วยเหรอ
ทำไมหัวโล้นอย่างนั้นอ่ะ ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยพี่ไอติม ด้านหลังก็มีไหม มาเขียนชื่อที่นี่ไว้ แต่เขามีเหรียญไหนอ่ะ
ที่นี่เคยเขียน
ไว้ว่ากันพรุ่งนี้เออแต่ถ้าใครที่
ไว้วันพรุ่งนี้นะคะของเรา
แล้วท่านรอลุ้นรับนะครับจะมีตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับ
อ่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีวงดนตรีร่วมความสนุกนะคะ แล้วเราก็จะประกาศกัน
ครับ
กดดันพี่
ให้ทุกท่านได้ลุ้นตื่นเต้นแล้วก็เพลิดเพลินกันด้วยนะคะนี่
ครับ อันนี้ออกแล้วนะของรางวัลนะครับทั้งแก้วน้ำและตุ๊กตาเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งหลังจากที่วงดนตรีเล่นเสร็จเนี่ยนะครับก็จะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ใช่ไหมป้ายโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านใดที่
ถ่ายภาพถ่ายภาพรวมอีกไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นกระแสนิยมเลยนะคะการใส่ชุดไทยนะคะห่มสไบใส่กางเกงยีนนะคะเรียกได้ว่าประยุกต์เลยค่ะความสวยงามค่ะอีกหนึ่งป้ายนะคะมาเลยค่ะ
ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านดรวิสันนะครับร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับเชิญ
ท่านสจด้วยนะคะเรียนเชิญถ่ายภาพด้วยนะคะ
ครับเชิญท่าน สจครับ ท่านสมาชิกนะครับ
รองนายกด้วยนะคะท่านสจทุกคนเลย
ครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แผ่นป้าย
อ่าแล้วท่านยังบอกอีกว่าทุกวันที่
ยังไงฮะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะจะเป็นงานจัดงาน
ครับ
Art and Acoustic ด้วยนะคะ
ครับและจะมีแบบนี้ไปทุกๆปีบรรยากาศก็จะคึกคื้นแบบนี้ไปทุกๆปี
ใช่ค่ะ อลังการยิ่งกว่าทุกปีอีกด้วย
ครับ
โอ้พี่ว่าเก่ง
ค่ะ
ตอนนี้
มากเลยนะ
ค่ะ
วงดนตรีน่าจะพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะวง I and Friends ค่ะวงดนตรีพร้อมแล้วทุกท่านพร้อมไหมคะในช่วงสุดท้ายของงานขอเสียงหน่อยค่ะ
ครับผม
ว้าว
ไปที่นี่คือปากกา ป้ายครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอมอบเวทีนี้เป็นเวทีแห่งความสนุกเพลิดเพลินให้กับวง I and Friends
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ
ตำอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรตำเลยทุย น่าจะบอกว่าแม่มากินร้านนี้ทุกครั้งที่มาออกงาน อร่อยมาก <laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองของงาน Art and Acoustic แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดสติกเกอร์รูปหัวใจอยู่ค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือจะมี ตาแล้วก็ตุ้มหูนะคะ อันนี้คืองาน handmade ค่ะ ของกลุ่มป้าแม่บ้านค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
งาน handmade ค่ะของกลุ่มป้าแม่บ้าน
เอ๊ะไม่ต้องติดโบไม่ต้องติดโบนี้
ไม่ได้ตี วันนี้หนูจะพามาทำลูกชุบค่ะ
สองค่ะ
นั่งลงนั่งนั่งตรงหน้านี้เลยก็ ค่ะ
อ่าก่อนอื่นนะคะอย่าเพิ่งเสียบอะไรทั้งสิ้นนะคะอย่าเพิ่งคว่ำเลยค่ะ เช็ดมือก่อนค่ะ
<laughs>
เช็ดมือก่อนค่ะ
ก่อนอื่นต้องเช็ดมือก่อนเข้าใจไหมคะ
วิธีการรอให้มือเราแห้งสนิทดีก่อนนะคะ
หอมจังเลย
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ที่มันทำใช่ไหมแต่เขาบอกว่ามันไม่สะอาด แล้วตอนที่
ค่ะแห้งแล้วหยิบเม็ดถั่วตัวเองมาค่ะ หยิบเม็ดถั่วตัวเองมานะคะแล้วก็กดที่
ทำแล้วจะได้แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ แต่ให้น้องหกเดือนเผื่อเผื่อซื้อ
ค่ะ
อ่ะพี่เติมเสร็จแล้วนะคะ เราจะคลึงไปในฝ่ามือออกแรงกดนิดนึง เอามือไม่หงายแบบนี้นะคะมือคว่ำออกแรงกดนิดนึงนะคะ เราจะคลึงถั่วให้เป็นก้อนกลมๆแล้วก็เนียนๆอ่ะพอเนี่ยให้กลมแล้วก็เนียนแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกของถั่วเลย อันนี้ต้องคลึงใหม่ค่ะ
มีไหมคะอ้อมแอม
ต้องคลึงใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดรอยนะคะ เอาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะให้ได้แบบนี้นะคะ อ่า เราจะใช้ด้านนี้นะคะกดลงไปเป็นเครื่องหมายบวก รู้จักเครื่องหมายบวกไหมคะ อ่า ลงไปหนึ่งแล้วก็สลับอีกครั้งนึงให้เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตูดชมพู่ค่ะ เก่งมาก ทีนี้เราจะเอาด้านด้านนี้ทิ่มลงไปที่ก้น ไม่ต้องลึกมาก ทิ่มไปตรงๆ ไม่เอียง อ่า เสร็จแล้วตบหัวมานิดนึง ใช่แล้วค่ะ ปักไว้เลยค่ะ มาใกล้ๆกัน มาเป็นแถวเดียวกันนะคะ เหมือนเราเข้าแถวอย่างนั้นเลย
ตั้งแต่แค่รถธงชาติ
อ่า
ชมพู่เหรอลูก
ใช่
ใช่เหรอเนี่ย <laughs> แม่นึกว่าแครอท
ใช่ยัง
ไม่ได้ทำ
<laughs> โอเค
มันคล้ายแครอทก็จริงนะแต่มันขาดไป
โอเค โอเค โอเค
ดึงตัวเข้ามาในเม็ดค่ะ อ่า
กลมไหมอ่ะ ไม่กลมเด้อกลมอยู่เด้อ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวรอยยิ้มจะทำให้ค่ะ
<laughs>
ไปแล้ว
พี่ไอติมได้ พี่ไอติมไปเอา ตุ๊กตาค่ะ หนูไม่ได้เลย
แต่ว่า
มีหกกับเก้าค่ะ ต่อไป ค่ะ
<laughs>
สาวสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เอามอบก่อนเลย
แม่คิดว่าพี่จิมได้กระติกน้ำหรืออะไร
ได้ตุ๊กตาค่ะ
เหรอ
ไหนให้คุณแม่ดูหน่อยสิ โชว์
แม่พี่พี่ของพี่
อืม
เหลือก้อนสุดท้ายเหลือก้อนสุดท้ายเหมือนกัน
ไหนเดี๋ยวสุดท้ายไหนคุณแม่ดูสิ
ทำให้ดี
ค่ะ
ไม่ค่อยสว่างนะถ้าเปิดแสงสวยแน่นอน
เขาบอกว่า
ตอนนี้นะคะสลากจำนวนสอง แล้วนะคะ
แสดงว่าตอนนี้เอาไปให้แฟนแน่นอน
อ๋ออยู่
อ๋อ อยู่
นี่สองคนแล้วนะคะจากบูธนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะอ่า
และ ครับ และรางวัลใหญ่ปีนี้
ดอกกุหลาบขายไปหมด
ค่ะ
วันสุดท้ายตุ๊กตา
แล้ว
หมดแล้ว
ตัวใหญ่สีชมพู
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห
รางวัลเดียวครับ
ค่ะ
มันก็ดูดูท่านมีเหมือนกันนะ
เมื่อวานนี้ก็อยากได้นะคะ เลยนะคะ
จับออกมาแล้วครับ เลขที่ออก หมายเลข
อันนี้ชุบเรียบร้อยแล้ว
ใส่กิ้งเลย
หมายเลขหกสิบเก้าครับคุณ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ไอติม
เป็นไงคะจะชุบให้ดูหนูทำ พี่ไอติมลองชิมดิ
วุ้นไงมันคือวุ้นลูก
ไม่เดี๋ยวพี่ดู
กินเลยอ่ะ
กินเลย
รอให้มันแห้งก่อนเด็กๆอร่อย <laughs> หนูจะกินแล้ว
พี่ไอติม
มันดึงออกเลยอะ
ต่อถุงน้องก่อนนะขยับมาใกล้ๆหน่อยลูกเครื่องไม่ถึง
ขั้นตอนเก็บลงกล่อง อืม
ของแอม
ไหนคะโชว์ฝีมือหน่อย อืมลูกโชว์ฝีมืออ้อมแอมนะคะเนี่ย
จะกินอะไร กินสี
แอมกินด้วย มันไม่ได้ชุบ ไม่ได้ชุบแต่ก่อนเคยกินแบบไม่ชุบ ขนมบ้านครัวล่าค่ะอุดหนุนกันได้นะคะ
ไหนคะไหนฝีมือหนู
วันนี้เป็นไงสนุกไหมคะ ถ้าวันนี้สนุกแล้ววันนี้อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของชุมชนด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมแอ้มกับพี่ไอติมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบ๊ายบาย
วาเลนไทน์คือวันแห่งความรัก